สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่บูธของ Korloy นะครับ ซึ่ง ผม Kitti Growwide ก็เป็นตัวแทนจำหน่าย ยี่ห้อนี้อยู่นะครับ ซึ่งเป็น insert ของ ประเทศ เกาหลีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ พวก Arber นะครับชุด Arber ของยี่ห้อ DINE ยี่ห้อ DINE เนี่ยก็จะเป็นอยู่ในเครือของ Korloy เหมือนกันนะครับ Arbor อันนี้ก็จะเป็น BT 30นะครับ แล้วก็มี BT 40ไล่ไปเรื่อยๆ ทีนี้ ข้อเด่นๆของ ตัว Arbor ของ Korloy จะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นไฮดรอลิกชักนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ปกติแล้วถ้าเป็นลักษณะ รูลึกๆ หรือว่าเป็นลักษณะโมลึกๆเนี่ย ก็จะเป็นรุ่น shrink fix ที่ใช้ความร้อน แต่การใช้ความร้อนเนี่ยแน่นอนครับ เรื่องของอุณหภูมิมันอาจจะทำลาย material ในระยะยาวก็อาจจะทำให้ความ precision นั้นน้อยลง แต่ตัวเนี้ยเป็นลักษณะของการใช้ระบบไฮดรอลิกในการจับยึด พอจับยึดปุ๊บ ก็สามารถใช้น้ำมันในการเหมือนกับ ในการจับยึดนะครับ มันก็จะใช้ได้หลายครั้งหลายรอบ แล้วก็มีความแม่นยำสูง แล้วก็มีความแน่นแน่น แน่นมาก strength ที่จับก็แน่นนะครับ มีทั้งลึกๆ แล้วก็ไม่ลึกมาก แล้วแต่เลือกการใช้งานนะครับ ทีนี้ อันนี้ ก็จะเป็น ให้เห็นภาพชัดๆสำหรับคนที่ สนใจนะครับ ที่เป็นงานแม่พิมพ์ เราก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของการใช้งานก็คือ หัว Arbor ก็จะต่อกับเครื่องจักร แล้วก็ตัว tool เนี่ย ก็จะติดกับ Arbor อีกทีหนึ่ง จะเลือกใช้เป็นพวกดอกสว่าน ดอก end mill หรือว่าเป็นพวกหัว face ก็ได้ งานลักษณะแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน engine รถยนต์ หรืองานแม่พิมพ์นะครับ นี่ลักษณะการทำงาน อีกแบบหนึ่งนะครับ สมมติว่าไปเจองาน engine รถยนต์ใหญ่ๆ ก็จะเป็นแบบนี้ มีเม็ดมีด ที่ลึกๆเยอะๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเราพาเดินชมไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเม็ดมีด insert ที่เป็น CBN นะครับ CBN ก็จะเป็นงาน พวกโลหะที่ค่อนข้างแข็ง พวกโลหะชุบแข็งแล้วนะครับ CBN ซึ่งยี่ห้อ DINE เนี่ยก็จะเน้นงานที่เป็น CBN งานที่เป็นลักษณะ แข็งชุบแข็งแล้ว อันนี้ก็เป็น หัว Arber ที่เป็นลักษณะ Angular Head นะครับ เป็นพวกหัว Boring Head ใหญ่ๆ ที่ปรับมุมปรับองศาได้ Boring Head พวกนี้ อันนี้ก็เป็นงาน Quad Rule Boring Head นะครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อผมได้นะครับ Kitti Growwide ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ